และนี่ก็คือขุมทรัพย์สมบัติกระเป๋าแต่งหน้าของแม่ป้อมค่ะ
ว้ายว้ายตื่นเต้นกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
อันนี้จะเป็น ฉีดไปปุ๊บ matte เลย
ไหนไหนโรแมนดี
อีนี่นะ ใช้ชนิดที่ว่าไม่ต้องติดขนตาเลยโอเค
วิ
number one
โอเคนะเมื่อวาน
Hello สวัสดีค่ะทุกคนนี่กับไอซ์ไอซ์พาดี้นะคะ วันนี้ไอซ์ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าไอซ์จะมาเปิดกระเป๋า makeup artist ชื่อดังของประเทศไทย ไม่ใช่ใครจะมาเปิดกระเป๋าคุณแม่คนนี้ได้ซึ่งไอ
มาก
ก็ไม่รอช้าแล้วค่ะพบกับพี่ป้อมวินิจค่ะ
สวัสดีครับ
คุณแม่ค่ะ
ว่า
เคยมีใครมาเปิดกระเป๋าคุณแม่หรือยังคะ
ยังไม่เคยมีที่แบบมาขนาดนี้แล้วไม่มีการ setting มาก่อน
ก็พูดเลยว่าสาวๆทุกคนเตรียมปากกาจด เตรียมหน้าจอมือถือ cap เตรียมเมม
ถ้าจดนี่คือล่มจมเลยนะ สำหรับมืออาชีพของมันจะแบบลกๆสูงๆนิดนึง เพราะว่าเราจะทำงานกันแบบกองโจรก็คือเสร็จแล้วก็โกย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 
ก็คือต้องมีทุกอย่าง ก็คือทั้งหมดนี้เนี่ยแต่งได้ทุกลุค
everything ทุกอย่างพี่ป้อมอาจจะเป็นคนที่ทำงานแล้วแบบวันหนึ่งสวยใสวันหนึ่งสวยเข้ม
เดี๋ยวมันนางงาม เดี๋ยวแนวแฟนตาซี เดี๋ยวโฆษณางานผิว เดี๋ยวงาน body paint
ก็เลยต้องแบบต้องมีพร้อมอะอะไรอย่างเงี้ย
หนูอะตื่นเต้นมากนะจุดๆนี้เราไม่รอช้าค่ะ
อืม จริงป่ะ
เราเปิดเลยสามสี่เริ่ม ว้ายว้ายตื่นเต้นกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
อันนี้จะเป็น สเปรย์ฆ่าไวรัสและก็ anti-bacteria อันนี้เป็นแบบว่า
อ๋อสเปรย์ฆ่าไวรัสอ๋อ
เอ็ม ยู เอ Lab Cosmetic Cleansing Spray
อ๋อ แม่จะว่าไหมคะ ถ้าเกิดหนูจะขอเอามันมากองทั้งหมดเลย
เอาเลยจะตามสบาย
นะคะคุณดิมเมคอัพสวัสดีค่ะไม่อยากเอาเสือแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่อยากออกเลยค่ะ
คุณยิมนี่จะเป็นคนที่แบบถ้าวันหนึ่งฉันมีแผลที่หลังเนี่ยมาจากมัน
คือมีการมีการลอบเอาสังหารเกิดขึ้นเห
เวอร์ไหม บ้า
เคยเห็นตุ๊กตาชักกี้ไหมฮะแบบนั้นเลย
รอคะ ดูนะ ว้าย
แม่ก็พูดไปเดี๋ยวเป็นจริงขึ้นมาทำไงอะ
ว้ายนี่มันอะไรกันคะเนี่ย
อันนี้แบบ luxury กระปุกละห้าหมื่นฝ่าอันนี้แต่ว่าโอ้โหสมราคาจริงเพราะว่าอีผิวที่พร้อมตายไปมันฟื้นขึ้นมาเหมือนศพคืนชีพ
อ๋อ แปลว่าอันนี้คือปังที่สุดเหรอคะ
ก็ณตอนนี้ก็จะอินกับอันนี้ของเคโดโปอะไรที่เราไม่ได้ใช้จริงเราไม่สามารถมาพูดได้เพราะว่าเราจะไม่เห็นแก่เงินที่มาจ้างเราอันนี้คือ oil แต่งหน้าที่ดีที่สุดเท่าที่พี่ป้อมเคยใช้มาของ
ออยแต่งหน้าเหรอคะ
ของ วาย เอส แอลตัว
คืออะไรอะออยแต่งหน้าคืออะไร
oil ตัวนี้มันเป็น essential oil มันก็คือเป็น oil ที่สามารถซึมเข้าผิวได้
ก็คือแต่งก่อนแต่งหน้าใช้ก่อนแต่งหน้า
ดมกลิ่นดูก่อนคือดีมากแล้วก็ผิวมันฟูขึ้นมาเลยแล้วมันจะเก็บพวกครีมบำรุงผิวที่เราลงไปแล้วเนี่ยให้ทำงานอยู่บนหน้าเราได้อย่างยาวนาน
อันเนี้ยหนูได้ยินข่าวเสียงลือเสียงแล้วอ้างว่ามันดีมาก
ก็ดูสิคะเหลืออยู่แค่นี้เป็นทองคำ
ก็แรงอ่ะเป็นทองคำอ่ะ
มันมอบความชุ่มชื้นอันนี้คือกันแดดที่เราแบบชื่นชอบมากตัวนี้นะถ้าแต่งหน้าไปแล้วเราแบบโอ้ยระหว่างวันรู้สึกผิวมันเหือดมันเอือดฉีดอันนี้เข้าไปปุ๊บ หนึ่งความชุ่มชื้นสามารถซึมผ่าน makeup ได้สองนางคือกันแดดที่เราสามารถเติมได้ตลอดเวลา ก่อนหน้านี้เราก็นึกว่านางคือสเปรย์แบบอีแก้วอีคำแบบเนี้ยสรุปพอไปนั่ง อ้าว มันคือด็อกเตอร์ จีแอล
เจียเจียเออ
ซึ่งนางเป็นแบบหมอผิวหนังที่ดังมากที่สิงคโปร์นางแบบตากแดดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นไม่ได้ออกไปไหนเลย
ที่สิงคโปร์ อืม
เย็นนั้นหน้านางไม่ดำเลย หลังจากนั้นเราก็เลยประทับใจกับตัวนี้ก็ซื้อมาเป็นสิบกว่าแล้ว
อุ้ยซื้อมาสิบกว่าขวดแล้ว
จริง ก็ใช้จนสิบกว่าขวดแล้ว แล้วที่สำคัญคือเวลาแบบพวกงานผิวฉ่ำน้ำเวลาเข้ากล้องตัวนี้ texture เขาสวยมากกลิ่นดีแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าน้ำมันซึมผ่านเข้าผิว แล้วมันทำให้เราสามารถเติมความชุ่มชื้นระหว่างวันได้
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
อ๋อ
Clé de Peau นางไม่ใช่นางไม่ใช่เป็น makeup แต่ว่านางคือน้ำยาล้างแปรง
น้ำยาล้างแปรงแม่ต้องใช้น้ำยาล้างแปรงของเฮโรโปเลยเหรอคะ
ขอโทษนะจ๊ะ ฉีดไปแล้วสามารถแต่งหน้าได้เลย และ กลิ่นคือแบบดีมาก
Oh my gosh
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของคำว่าของถูกไม่มีดีของฟรีไม่มีในโลกนางคือ
หนูลองเล่นๆหรือฉีดใส่มือได้เลยเหรอ
ได้เลยได้เลยได้เลยฉีดใส่มือได้เลย
อ่อนโยนอ่อนเยาว์มากเลยนะ
ก็มันปลอดภัยเพราะว่าไอ้ไอ้พวกตระกูลทำความสะอาดเครื่องสำอางบางอย่างเราต้องระวังเพราะว่า
ฉีดใส่มือได้เลย
พี่ป้อมเคยมีประสบการณ์ก็คือเราเคยคุยกับโรงงาน มันมีของต้นทุนถูก แต่เวลาเราทำความสะอาดแล้วแล้วเราไปล้างน้ำหรืออีกทีหนึ่งเนี่ยไอ้เจ้าสารที่อยู่ในเนี้ยมันจะเป็นตัวสารก่อมะเร็งได้ เราก็จะใส่ใจในเรื่องพวกอุปกรณ์ล้างแปรงค่อนข้างมากเลยนะฮะ
อันนี้คือดีมาก
อันนี้คือ emotion เหรอ
ก็คือตัวนี้เป็นเป็น
อ๋อ lotion
Hydra เป็นแบบตระกูล hydrate เติมน้ำให้ผิว แล้วก็ตัวนี้มันเป็น
อ๋อ
Essence Lotion ก็คือหนึ่งเดียวก็คือจบมันเหมาะกับอากาศบ้านเราตรงที่ว่ามันมีส่วนผสมของเจ้าดอกมัสเมโล่ซึ่งจะช่วยยับยั้งเรื่องเม็ดสี
อ่า
ใช้แล้วขาวจั๊วน่าเจียอันนี้คือดีมากจริง primer อีกตัวหนึ่งละกันนะเนี่ย
เมเดอร์โบอีกแล้ว
แล้วก็ไอตัวนี้ก็ดี
เว้ยนี่หนูเห็นแม่ใช้ในสักเทปหนึ่งของทอดตัวหนึ่งคือมันเป็น primer ที่ช่วยให้ผิววาว
วาววับจับจิต
อย่างใครที่ผิวซีดละไม้คล้ายคนตายอย่างเงี้ย เวลาใส่เข้าไปปุ๊บนางก็จะแบบเปล่งปลั่งขึ้นมาเลย
จึงขึ้นมา
อ่ะสำหรับสาวๆไทยคนที่หน้ามันและต้องการ mist ที่แบบสำหรับควบคุมความมันดีที่สุดเท่าที่เคยใช้มาพี่ป้อมบอกเลยอันนี้ของชูเอมูระใครที่หน้ามันมากปุ๊บฉีดไปแล้วปุ๊บหน้าแห้งอย่างกับทุ่งกุลาร้องไห้เลย
อ๋อ จริงเหรอ
จริง กันมันดีมากหน้ามันมันอยู่ไม่ต้องซับออกฉีดไปปุ๊บ matte เลยแต่โดยส่วนตัวพี่ป้อมก็จะเป็นคนไม่ชอบแต่งหน้า matte มากจะชอบให้ผิวหน้ามันมิวดีแต่เราก็จะเอาไว้ใช้สำหรับเคสที่แบบเฮ้ยมัน
อ่า วาววาว หน้าเมือกมาเลย
มันไม่ได้จริงๆเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวนี้ก็คือฉีดก่อนแต่งหน้าเพราะว่าน้ำแร่ของ
โอเค
La Roche-Posay เนี่ยจะช่วยทำให้แบบปรับสภาพผิวหน้าให้มี พี เอช ให้มันเป็นกลางตัวนี้มันแบบมีเซโลซิงสำหรับคนที่ผิวอักเสบแล้วก็ควบคุมความมันได้ด้วย
อ่า อ่า และนี่ก็คือขุมทรัพย์สมบัติกระเป๋าแต่งหน้าของแม่ป้อมค่ะ
จะมีแป้งรันเยอะสักนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นแป้ง
เป็นแป้งของคุณแม่เองก็คือแม่มีทุกสี
ถูกต้อง หลังๆเนี่ยแต่งหน้าเราใช้รองพื้นน้อยมาก
อ๋อใช้แป้งมาเลยเหรอคะ
ถูกต้อง
ข้ามไม่ต้องลงแล้วรองพื้นคอนซีลเลอร์เหรอคะ
ไม่ต้องลงเลยใช่
อ้าวแม่หนูสับสนแล้วใช้แป้งแล้วหน้ามันจะ dewy ได้ไงอะ
มันจะต้องมีแบบเคล็ดลับบางอย่าง เพราะว่าคนเห็นเราแบบแต่งหน้างานผิวแต่ทำไมแบบทำแป้งออกมาเพราะจริงๆแล้วแป้งเนี่ยสามารถได้แบบ
เออใช้แป้ง
professional use แล้วก็แบบสาวๆธรรมดา
สาวๆ use ได
บ้านด้งบ้านนา ไปดูหมอลำอะไรก็ใช้ได้ขายส้มตำก็ใช้ดี อันนี้แป้งฝุ่นที่แบบดีเกินคาดนะคะกัน
เอาแป้งฝุ่นรันค่ะ
กันมันดี มากแล้วก็เบลอรูขุมขนแบบดีมากตัวนี้
อ๋อ อ๋ออันนี้ของนิยอคือช่วยอะไรคะแม่
มันจะเป็นตัว primer และคุมความมัน แล้วก็ทำให้ผิวแบบดู glow เพราะว่านางมีเป็นประกายทองก็เป็น makeup base ด้วย
คือคุมความมันแต่ว่าให้ผิว glow
ถูกต้องค่ะ Everything Ring My Bell
หนูอะจดคำสร้อยไม่ทันแล้วตอนเนี้ย
Pixi ตัวนี้เป็น earth tone ที่ใช้แล้วหน้าไม่เป็นเหมือนดิน เป็น earth tone ที่สาวๆใช้แล้วดูเป็นเด็กวัยรุ่นด้วยเขาให้สีดีมากแล้วก็ texture คือดีมาก
และที่สำคัญคือแต่งตาเสร็จปุ๊บเอามา contour แก้มอะไรได้หมดทุกสิ่งอย่าง
ต้องซื้อจริง
ต้องซื้ออันนี้แนะนำอืม
แต่อย่างน้อยๆเนี่ยอันเนี้ยต้องซื้อเพราะว่า
อันนี้ก็ต้องซื้อ
เป็น texture ที่ดีแล้วก็มันขาดตลาดไปหลายรอบมาก
อย่างผิวหนูใช้เบอร์อะไรคะ
หนึ่งจุดห้า จ้ะ
หนึ่งจุดห้า
เป๊ะ
อย่างคุณยายอย่างนี้ใช้เบอร์อะไรคะเบอร์อะไรคะใช่ผิว
อ๋อผิวสองสีนะคะน่าจะเบอร์สองหรือไม่ก็เบอร์สาม
เบอร์สอง อ๋อ
เบอร์สามจริงๆมันมันจะเหมือนเข้ม แต่เอาจริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ย
อ๋อ
ผู้หญิงเราเนี่ยก็ชอบแบบ
ขาวเกินตัวใช่ไหมล่ะแม่
ฉันจะอธิบาย
เราต้องรณรงค์นะ
ลองดูนะคะ มันจะเบลอพวกแบบริ้วรอยได้แบบดีมาก แล้วก็มันยังให้ความเป็นผิวอยู่ตัวนี้นะคะ ฉันมั่นใจว่าฉันมีหลายตัวที่ counter brand ไม่มี
แปลว่าแม่มั่นใจในสูตรนี้มาก
มั่นมาก
โอ้ยงานผิวค่ะ
อืม มันเนียนแล้วมันก็จะปรับ คือมันใช้ได้เป็นแบบ pressed powder หรือ tone up หรือเป็น full coverage ก็ได้ จะว่าขายของก็ขายนะ นานๆมา
เท่าไหร่อ่ะไหนๆแม่พูดกัน
เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
หรือเธอจะขายไหมล่ะ ฉันจะได้ push โปรโมชั่นไว้ในช่องเธอเดี๋ยวนี้เลย เอาอะไรดีคะลดอะไรดีคะสำหรับโปรโมชั่นมีอ่ะ
ราคาเหรอ มีได้วยเหรอมีได้วยเหรอ เราคิดกันตอนนี้เลยเหรอ
มีเลย
ใช้โค้ดไอซพาดี้ <laughs> พร้อมกับแคปหน้าจอตรงนี้ไปนะคะ
ฉันรู้สึก
สามสิบคนซื้ออันนี้แถมอันนี้
ฉันรู้สึกอับอายเวลามาขายของในรายการเธอจังเลยอะแต่แบบว่าแต่เราก็จะแนะนำเบอร์
ปัง ไม่เป็นไรค่ะแม่
หนึ่งจุดห้า แล้วกัน มันจะสามารถใช้ได้กว้างๆ
หนึ่งจุดห้าไปก่อน
หนึ่งจุดห้า ไว้ก่อน ดินสอเขียนคิ้วดีมาก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท อันนี้เราแถมไปเลย ใช้โค้ดของ icepadie เขียนติดดีมาก วาดเป็นลายเส้นได้เลย
อ่า
อย่างบางตัวเนี่ยจะต้องเขียนเฉพาะผิวหนังบริเวณคิ้วเท่านั้น
อ่า
เพราะว่าตรงนี้มันจะมีต่อมของไขมันใช่ป่ะ
อ่า
แต่อันนี้สามารถแบบลากได้ตั้งแต่หลังมือ แล้วก็
คือจะเขียนคิ้วตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้เลย อย่างบางตัวที่มันไม่สามารถเขียนตรงนี้ได้ เวลาใช้ไปสักพักหนึ่ง มันจะแห้งแล้วมันจะแข็งเขียนจะไม่ค่อยติด อันนี้ก็มีกันแดดของคุณก้อยรัชวินซึ่ง
อาทิรา
อาจว่าผิวพี่ป้อมจะแบบเป็นคนที่ไวไวกับแดดมาก
อ๋อ
แค่นั่งแดดเลียแป๊บเดียวหน้าไหม้แล้วนางก็เลยแบบเอามาให้กินอันนี้ซองใหม่ยังไม่ได้แกะเลย
คือมันดีมากเลยใช่ไหมอ่ะ
ไปไปมามาเนี่ยไอ้พวกสีพวกสายฝอเนี่ย ฉันยกให้ Tarte นะ number one
อ๋อ เหรอ
โอเค number one มากสีของ Tarte
อันนี้ palette นี้คือหนูกรี๊ดมาก
จริงๆแทบจะยกให้มันเป็น iconic ของ Tarte เลยตัวนี้
เนี่ย palette เนี้ยคือดีที่สุด
palette นี้คือดีมาก
มันมีทั้ง matte มันมีทั้ง wing หนูไม่มีอะสามอันนี้แปลว่ามันหมดไปแล้วแน่ๆเลยมันเป็น limited เหรอคะ
ก็คือวางปุ๊บก็ไม่ทันเที่ยงก็หมดอะค่ะ เพราะว่า
Oh my gosh
ค่ะซื้อในออนไลน์ก็ไม่ทันนะคะ
อ่า
ยิ่งกว่าไปกดลงทะเบียนคนละครึ่งของรัฐบาล
อันไหนต่อคะ
อันนี้คือ super highlight คือต้องมี
Dior
คือมันดีมากนี่มีเกือบทุกโทนสีของเขาเลย
อ๋อ
เอาง่ายๆ คนที่แบบแต่งหน้ามาชนิดที่ว่าโบกปูนอ่ะ มันจะดูเป็นแป้งเป็นรองพื้นแต่หลังจากที่เราเอาตัวเนี้ยไปทั่วหน้าแล้วเนี่ย
อ่า
ทุกอย่างจะกลับกลายเป็นงานผิวคือช่วยกู้สถานการณ์อะไร ให้มันดีขึ้นได้เลยตัว นี้
Oh my god
แล้วสีไฮไลท์อีหวานเจี๊ยบคุณแม่เธอชอบมากสีนี้
เออ
นางบอกว่าใช้แล้วจมูกนางพุ่งยิ่งกับพีน็อกพีโอ
สี rose gold นะคะ สี rose gold
แล้วก็อันนี้นะคะของ ทรี ซี อี
อุ๊ย อันนี้คือเลิศเหรอคะคุณแม่
ก็ดูสีสิคะ เป็นสี coral ตาแก้มปากได้หมดเลยสวยมากตัวนี้
อ่าหน้าปกเป็นนี้ พักโซลา take a layer yeah
โอเค number one
โอเค number one
ช่วงนี้จะบ้าลิปกลอสมาก
ลิปกลอสช่วงนี้ลิปกลอสกำลังมาใช่ไหมคะ ไหน ไหนโรแมนดี
หวานเจี๊ยบแม่เธอบ้ามาก
วันก่อนนางก็ไปบอกที่บ้านว่านี่เธอลองใช้หรือยังอันนี้ดีมาก
มันก็จะมาสะกดจิตหมู่ให้ฉันเป็นอุปทานหมู่
นี่ใช่ไหมคะ
สั่งทั้งใน IG ทั้งให้กูวิ่งไปซื้อนู่นนี่นั่น
สีเบอร์ศูนย์เก้านะคะ สีเบอร์ศูนย์
ต้องใช้คู่กับ Dior
โอ้
Lip Glow นะคะ สีอะไรก็ได้ศูนย์ศูนย์ก็ได้ สีนี้ก็ได้ รับรองสวยเกินต้าน
อันนี้สีเบอร์ศูนย์หนึ่งสองนะคะ Lip Maximizer
ไอตัวนี้จะชอบเพราะว่ามันจะทำให้เอ่อ texture ของริมฝีปากเนี่ยอิ่มเอิบมันนึกว่าไปฉีดฟิลเลอร์มา
นี่ใช่ไหม
ถูกต้อง
สุดปัง
คือตอนเนี้ยไอ้พวก lip glow เนี่ยต้องยกให้
อ่า
Dior โอเค number one มาก <laughs> Lip Glow Dior คือดีมาก Glow Street เป็น
อุ๊ย
blush
ของ Dior เหรอ
Dior
Oh my gosh อุ๊ย สีมันเหมือนแบบ มันแดงเอง
แล้วมันกลายเป็นแดงแบบแดงอุณหภูมิผิวอะไอ้
สีสวยมาก
benefit ของเขาตัวเนี้ยมันมีตัวบำรุงผิวด้วยหน้าแก้มเราจะเปล่งปลั่งอยู่ตลอดเวลาอุ้ยมีแป้งรันแป้งฝุ่นรัน
อ๋อ อ๋อ
ทุกพื้นที่มีแต่รัน
มาสคาร่าล่ะคะแม่ หนูอะเป็นคนที่ประสบปัญหาขนตามันชอบโหงยลงมา แม่นึกออกใช่ไหม
คือเวลาเราลง eye cream หรือเวลาเราลงพวก skincare อย่างเงี้ยแล้วแล้วแบบ skincare มันเข้าไปจับที่ขนตา อย่างในตัวเนี้ยก็คือที่ชอบเพราะว่าแปรงมันเป็นแปรงสับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นอะ
อืม
formula มันก็คือ formula เดียวกัน แล้วเวลามันปัดปุ๊บมันไม่ตก
อืม
แล้วที่สำคัญคือสาวๆไทยจะมีกระบอกตาค่อนข้างแคบกว่าฝรั่ง
อืม
กับพริบตาเนี่ยจะชนกันเยอะมันจะไม่เลอะระหว่างวันเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้
อ๋อ
Maybelline คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ดีสุด ถ้ามันเป็นงานแฟชั่นเราก็จะเอาในส่วนของ texture ก็คือจะเป็นไอ้ Extreme ตัวนี้
อืม
แล้วก็ของ วาย เอส แอล มันเป็นแบบมัสคาร่าที่ไม่เนียนเรียบมากแล้ว
เออ
texture มันจะเป็น matte matte นิดนึง
อ่าบอก
มันจะได้ไม่เลยชุย ไม่พูดไม่ได้เลยมัสคาร่าของ Lancôme Big Monsieur
อุ้ยไหนคะ
อันเนี้ยมีขายแน่นอนสามอันนี้ อีนี่นะ ใช้ชนิดที่ว่าไม่ต้องติดขนตาเลย
อุ้ย
อันนี้มันจะได้ความหนา
นี้ อ่าความหนาความฉ่ำ
ความฉ่ำ อันนี้ก็จะแบบ universal นิดนึงสวยถูกประหยัดคุ้ม
อ่า อ๋อ
ประวัติของมัสคาร่าแท่งแรกของโลกคือ Maybelline นะ
จริงเหรอ
ยูมันมาจากเมเบลบวกกับวัสลีน เพราะว่าอีเมเบลเนี่ย พี่ชายนางเป็นนักวิทยาศาสตร์
อ่า
แล้ว
ตัวน้องเมเบลเนี่ยเป็นคนที่ขนตายาวชนิดว่าเหมือนตาวัว แต่ขนตาทิ่มลง และอีพี่ชายเนี่ยก็เอาวัสลีนผสมกับผงถ่าน แล้วก็ผลิตมัสคาร่าแท่งแรกของโลกใช้ให้น้องสาว
อ่า
ก็กลายเป็นเมเบลีน
Berlin yeah
นิวยอร์ก
yeah New York
ก็เป็นประมาณนี้แหละเราก็ใช้ใช้ใช้แล้วเราก็จะต้องฉีดสามารถแบบฉีดเข้าไปในตลับนี้ได้เลย
หรอ คุณพระ สมมติแม่ดูหน้าอย่างหนูอะแบบว่าผิวประมาณนี้หน้าประมาณนี้
อืม
ลิปสติกอันไหนที่หนูควรมีติดกระเป๋าสีประมาณไหน
สีที่ใช้อยู่ก็โอเคแต่อาจจะแบบว่าไล่ไล่ layer ของ
อะไรกว่านี้อ่า
ริมฝีปากกว่านี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ texture อาจจะเป็นแบบมีความฉ่ำน้ำกว่านี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ อเติมความฉ่ำเข้าไป
ถูกต้อง
ซึ่งเนี่ยคือลิปสติกคอลเลกชันใหม่ของ Happy Sunday ยังไม่ได้วางขายอุ้ย
จริงปะอ้า ขายของเหมือนกัน
ขายของเหมือนกันแต่ต้องเติมความฉ่ำใช่ไหมแม่เพราะของหนูเป็นแบบเนื้อ
ก็เติม
matte เราก็เติมจียอเข้าไปได้
จริงๆคำว่า matte จริงๆมันสามารถแบบผสมกันก็ได้
เติมความใช่จริงๆต้องผสม
ถูกต้องอย่างสมมติ matte เนี่ย
อย่างบางทีมันไม่จำเป็นว่าจะต้องดูแห้งแกะแต่ถ้าสมมติว่าอย่างบางทีฉันจะใช้แบบนี้
ถูก
แล้วก็
อ๋อขยี้
นิดนึง
อ่า
แล้วก็เอามา tap
อ่า อ่า
texture มันจะดูแบบละมุนมากขึ้นแล้วมันริมฝีปากมันจะสามารถขยับได้
ริมฝีปากกับรอบดวงตาเป็นสองอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราใช้อะไรที่มัน
อืม
fix มากมันก็จะส่งผลเสียในระยะยาว
ซึ่งหนูอ่ะเป็นคนที่ชอบทาลิปสติกหลายสีมากทาแบบสองถึงสามคือถูกต้องไหมคะคือ
ใช่ ถูกต้อง
คือแม่ approve
ก็ชนิดที่ว่า
ถ่ายโฆษณาสองวันอะวันแรกกับวันที่สองฉันทาปากสีไม่เหมือนเดิมเพราะว่า
เออ เพราะมันผสมไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมแม่
เออมันใครจะมาผสมเหมือนเดิม
หนูอยากจะไฮไฟมากเลยว่า
อุณหภูมิเราก็ไม่เหมือนเดิมบางวันเราอุณหภูมิเยอะ
ใช่ เออ
อุณหภูมิเราแบบมีพลังงานหรือเราพักผ่อนมาเยอะริมฝีปากก็เป็นอีกสีหนึ่งอย่างบางวันนอนน้อยนี่คือแทบจะเอาหน้าซุกแผ่นดินหนีเพราะว่า
อืม อืม
มันไม่ได้สักอย่างแม้กระทั่งผิวสีผิวหมองคล้ำไปหมดแต่งอะไรก็ไม่ติดเคยเป็นไหม
การแต่งหน้าก็คือมันไม่ควรมีอะไรแน่นอนตายตัวเนี่ยฉันถึงต้องมีของเยอะขนาดนี้
เยอะมาก Dior Fenty แม่ชอบอันไหนมากกว่ากัน
เธอเท่าไหร่กับเท่าไหร่
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะค่ะเพราะว่า
แห้งแกลกหมด
ใช้จนหมดงงมากที่สุด
หมดไปละจริงๆในตระกูลใน lip conditioner ที่มันมอบความสวยก็ยกให้ Dior เพราะว่าเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยสีมันจะทำปฏิกิริยาต่ออุณหภูมิของริมฝีปากเรา
Dior อ๋อทำให้ปากเนียนขึ้น
สังเกตบางทีสีแบบอ่อนๆแต่เวลาใช้ปุ๊บสีผิวปากมันดี
อ๋อ อ่ะและวันนี้ไม่ได้แค่มาเปิดกระเป๋าแม่ป้อมนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแม่ป้อมอ่ะจะเสกหนูให้เป็นลุคอะไรก็ไม่รู้
จะต้อง นางจะต้องมาเป็น นางแบบ
ตื่นเต้นมากนี่คือครั้งแรกที่พี่ป้อมวินิจจะแต่งหน้าไอซึ่งไอแบบรู้สึกเป็นเกียรติมากรู้สึกแบบอุ๊ย
จะบอกว่าลุคอะไรไม่รู้คือบีฟไปกับคนทำพ็อปบอกว่าเป็นวาเลนไทน์
วาเลนไทน์
นางก็ถามว่าทำใครพอส่งไอซ์บาร์ดี้มามันเสือกส่งตรุษจีนมาอ้าวจะถึงอยู่แล้วมันเพิ่งมาบอกว่าโอ๊ยขอโทษนึกว่าธีมตรุษจีน
ได้เป็น
แต่เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีวิธีแบบแก้ไขอะไรยังไง
ใช่และจะเป็นยังไงติดตามกันได้ในรายการทอดปลานิล
ทอดปลานิล
<laughs> ที่ช่องป้อมวินิจค่ะ
ครับสวัสดีนะครับ
วันนี้พวกเราสองคนไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะถ้าเกิดว่าอยากดูคอนเทนต์อะไรอีกลองคอมเมนต์มานะคะเดี๋ยวจะไหว้แม่แล้วขอแม่ทำอีกค่ะ
ได้เลยมา จะเอาแบบสวิงสวายอะไรขนาดไหนได้หมดเลย
โอเคค่ะบ๊ายบาย